นอนไปเลยสบายสบาย เราก็จะมีเรือหางยาว เราก็ได้เห็นช้างด้วยนะครับในขณะที่ร่องแพนะครับผมโอ้ นี่คนสวย ของเราทนน่าดูเลย อ่าวันนี้เราอยู่ที่ซับนาวาราฟติ้งนะครับ ของคุณซับกมล ของคุณกมลซับ <laughs> ครับเดี๋ยวเราจะไป ลอยคอลอยแพกันนะครับที่แม่น้ำแควน้อยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มาแล้วล่องแล้วไหลแล้วแพไม้ไผ่ ติดเทอร์โบอ่านั่งในเรื่อง อันนี้ชื่อรีสอร์ท แควทารา อ่าโอ้โห น้ำพุ่งน้ำพุ่งน้ำพุ่ง นี่ไงลุงโอมาแล้ว อ่าลุงโอนั่งข้างลุงโอแล้ว อ๋อ นั่งเร็วลูกเร็ว นี่นั่งนั่งวันนี้หย่อนเร็วนั่งหย่อนขากับพ่อนี่เร็วนั่งลงเลยนั่งลงเลย นอนไปเลยสบายสบาย อันนี้ The River Light นะครับมา River Light Resort ข้างหน้าเป็นไงบ้างครับข้างหน้าครับข้างหน้า ไปเลยเอาเดี๋ยวนั่งเลยลูกโอ้ บรรยากาศดีมากนะครับชุ่มฉ่ำสบายๆกับสายน้ำนะครับด้านเหลาเป็นด้านเหลาด้านหลังเป็นวิวเทือกเขาแหมเทือกเขาตะนาวศรีนะครับนี่คือแผ่นดินไทยฝั่งตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรีที่นี่แม่น้ำแควน้อยนะครับถือว่าเป็นแม่น้ำสายสำคัญที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตผู้คนในฝั่งตะวันตะวันตกนะครับกาญจนบุรีแล้วก็สมุทรอะไรนะสมุทรสาครสมุทรสงครามราชบุรีโอ้โห นี่แหละครับแม่น้ำสายนี้ นี่คือความสุนทรี ของพี่ๆน้องๆเรานะครับ แม่เนี่ยล่องเรือพูดพูดปาด อ่า บรรยากาศนะครับลอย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  เป็นไงล่ะ เย็นสบายเลย เนี่ยพี่บุญไม่ยอมมากับเรา ถ้าพี่บุญมาก็สบายแล้วน้องๆคุณเย็นไหม เย็นตูดไหม เย็นตูดไหม <laughs> ฮะ เย็นตูดไหมลูก นี่ เนี่ยบรรยากาศนะครับล่องแพขึ้นมาแล้วก็หาพื้นที่ในการจอดแพ แล้วก็ทานข้าวกันนะครับ กับบรรยากาศสบายๆในวันพักผ่อน มาพักผ่อนที่แม่น้ำแควน้อยนะครับ กับแพล่อง ซับนาวาชื่อซับนาวาแล้วก็มนซับพี่ ต้องซับนาวาสิเนาะอ๋อซับนาวานะครับ แพล่องของเรามีบริการ ทั้งปีทั้งเดือนครับ ตลอดปีตลอดชาติอุ้ยมาแล้ว <laughs> จำรสชาติได้เมื่อคืนโดนหนัก <laughs> อ้าวคนนี้เตรียมตัวกระโดดพร้อมไหมเอาไม่โดดโอ้ย่างนะครับลุงคำนับนะหนึ่งสองสาม let's go เออเด็กๆกับน้ำเป็นของคู่กันครับ นี่ฟังนะ อืม ยอดเกาหลีก็มาดิโอ้ เกาหลีมาชัดๆโอ้อย่าเอานมมาใกล้กล้องสิคุณพี่ เดี๋ยวก็เขาเซ็นเซอร์เนี่ย นี่คือความสุขเล็กๆของเด็กๆนะครับกับการเล่นน้ำ นี่ ไปทางนี้นะว่ายมาว่ายมาทางนี้ทางนี้ จะไปขึ้นอะไรขึ้นบันไดเหรอ จะไปขึ้นบันไดแล้วโดดใหม่เหรออ่ะไปขึ้นเลยพอดูอยู่อ่ะไป ตามพี่อะตอมไปตามพี่อะตอมไป อ่า เอาไม่โดดเหรอลูก โดดเลย โดดเลย วัน โอ้ หนึ่งสอง เออ ครับวันนี้ก็ปิดทริปเรียบร้อยนะครับสำหรับครอบครัวของเราชาวเซยกน้อยนะครับร้านสมหมายครัวนาขวัญ แล้วก็ ห้างอย่างนะ จินดาพาณิชย์ <laughs> ลืมผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในวันสบายๆของพวกเรานะครับผมหนาวจนไข่หดเลยครับวันนี้ มีความสุขกับทุกคนนะครับกับลำน้ำแควน้อยที่นี่นะครับกาญจนบุรี ใครสนใจแพล่องล่องแพเปียกติดต่อนี่เลยครับซับนาวา ค่าโฆษณามีไหมเนี่ย อ่ะ เท่าแก่นี้ค่าโฆษณานะครับ เราก็จะพบวิถีของชาวประมงนะครับพื้นบ้าน ลอยตะข่ายไหลมองนะครับผม <laughs> มาที่นี่คุณได้เห็นทุกบรรยากาศครับนะเราจะเห็นวิถีชีวิตของชนพื้นเมืองนะครับ วันนี้พายตามเมียเนี่ยอ๋อ ไม่ได้หาปลานี่หาเมียนี่หว่าอ๋อไม่ได้หาปลาครับพายหาเมียครับอ๋อนะครับนี่บรรยากาศสบายๆ นะครับป้าซิมนะครับมาท่าเสาถ้าไม่รู้จักป้าซิมแสดงว่ามาไม่ถึงนะครับนี่ <laughs> บรรยากาศสบายเด็กๆเป็นไงบ้างเด็กๆโอเคไหม โอเคไหมโอ้โหตัวซิดหมดเลยลูกคนไหนครับ ขายอะไรครับ มาขายอะไรครับเนี่ยถ้าเราล่องแพเราจะมีพ่อค้านะครับมาขายของนะครับ ขายอะไรครับขายความรักอ๋อ นี่นะครับผม อันนี้เป็นผู้ชายพายเรือนะครับแต่ถ้าเป็นผู้หญิงยิงเรือต้องคนไหนเราก็จะมีเรือหางยาว นะครับอันนี้ขาล่อง เราก็จะดับเครื่องยนต์แล้วก็ ให้ทุกคนได้สัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาตินะครับชิลๆนะครับผมก็จะมีเรือพ่อค้าหน้ามนมาคอยขาย ขายเครื่องดื่ม สั่งได้
ป้าป้าแม่กิน
เราก็ได้เห็นช้างด้วยนะครับในขณะที่ร่องแพนะครับผมโอ้ นี่คนสวยของเราทนน่าดูเลย นายดินเนี่ยสุดยอด จุดนี้คือมหาวังช้างนะครับ มีช้างด้วย